สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา จำลองการ ต่อ router นะครับ แต่ละอาคารนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ใช้ router นะครับ จะใช้ router 2.2621 XM นะครับ 3 ตัว วางเลยครับ แล้วแต่จัดนะครับว่าจะให้เป็น แบบยังไง ของแต่ละอาคาร router ฝั่งไหน แล้วเราก็จะใช้สวิตช์ เราจะใช้สวิตช์ generic นะครับ generic ตัวนี้สวิตช์ PT นะครับ มาเลยครับ ผมจะใช้ 6 ตัว การจำลอง 1 2 3 4 3 4 5 ตัวสุดท้ายครับ เราจะใช้ ดูไว้สวิตช์ PT นะครับ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ใช้อันแรกเลย จะใช้มา generic PT จะใช้มา4ตัวนะครับ 4 เครื่อง วางเลย ตามนี้เลยนะครับ แล้วแต่จะจัดเป็นยังไง แต่ผมจะจัดแบบนี้นะครับ เราจะมาต่อสายกันเลยนะครับ แต่ละสาย คลิกที่สายฟ้า แล้วก็ router จะใช้สายไฟเบอร์นะครับ อ๋อมันต่อไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ ใส่ที่เสียบนะครับ มันจะเป็นการ กดที่10ที่1 2 3 4นะครับที่4แล้วก็ลากตัวนี้ ปิดสวิตช์ก่อนครับ ลากเข้ามา แล้วก็เปิด โอเคเราทำทุก3ครับ3 router นี้ เหมือนกัน ปิด ลากเข้ามา เปิดไว้ ตัวนี้ มา ปิดไว้ก่อน เปิดไว้ เราใช้สายไฟเบอร์นะครับตรงนี้ จะเห็นสองรูนะเพราะว่ามี การเสียบของสายไฟเบอร์ นี่ครับ ส่วนสวิตช์นี่มันจะเป็น ไม่ต้องปิดเปิดนะครับ จะใช้ตัวนี้ได้เลย ใช้สายไฟเบอร์เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้สายไฟเบอร์ ต่อด้วย ตามนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ใช้สาย UTP นะครับ สายดำ เชื่อมเลย ทุกตัว จัดไป ต่อไปให้ครบทุกเส้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ปั๊บ เรียบร้อยครับ ต่อได้ทุกเส้นแล้วครับ แต่ว่า แพ็กเกจข้อมูลยังวิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ config ค่า IP ให้มันนะครับ เราต้องมา config ค่า IP ให้มัน คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มา config ค่านะครับ ผมจะตั้ง ที่กำกับไว้ให้มันก่อนนะครับ เพราะว่ากันลืม ส่วนใครไม่ ตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ 192 192.168.1.1 ผมจะตั้ง ทุกตัวนะครับ 192.168.1.2 แล้วก็ตั้งไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพตอนที่ตั้งให้เสร็จหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา มาแล้วนะครับ ผมได้กำกับ ตัวเลข IP ของแต่ละเครื่องไว้แล้วนะครับ แต่ละตัวไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากกำกับ ไว้ก็ได้นะครับทำแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่ กำกับไว้ก็ได้นะครับ เรามา config เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกกันเลยนะครับ ไปที่ Desktop แล้วก็ IP IP config ช่องแรกเราก็ใส่ ตามด้วยตัวนี้เลยนะครับ 192.168 นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย 192.168.1.1 นะครับ ตัวนี้ subnet มันจะที่เรื่องจะขึ้นให้เลยนะครับ Default Gateway จะใช้ตัวนี้นะครับ FA0 จะเริ่มใช้จาก 192.168.54 นะครับ 192.168.1.254 งานนี้นะครับ เป็นอะไร ES0 นี้เสร็จแล้วมา ที่เครื่องตัวที่2นะครับ จะใช้ 192.168.1.2 ตัวนี้ก็ ตัวเดิมครับ FA0 0 นะครับ 192.168.1.254 ในเครื่องที่ 3 ต่อไป เหมือนเดิมนะครับเราใช้แค่ตัวนี้นะครับ 192.168.3.1 ตัวนี้ก็จะใช้ของตัวนี้นะครับ Default Gateway ใช้ 192.168.3.254 เครื่องนี้192.168.2.1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ 192.168.2 192.168.2.254 ลองกลับให้ทุกเครื่องแล้วนะครับ มาชี้เครื่อง แล้วเราต่อมาเราจะมา config router n เข้าไปนะพิมพ์ n แล้วก็ enter ว่าเราจะ config แค่เองก็ en เพื่อให้เป็น root ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง config ft enter เราจะ config เราต้อง int ตามด้วยเครื่องแรกใช่ไหมครับ A FA 0/0 enter ไป แล้วก็ใส่ IP IP ADDR ตามด้วย 192.168.1.254 ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ กด ครับขึ้นมานิดนึง ก็ใส่ 255.255.255.0 แล้วก็ enter นะครับ จะใช้คำสั่ง no shut enter ครับ ตอนนี้ ใช้คำสั่ง no shut แล้วจะเห็นเรื่องตัวนี้จะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมา config ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ router ตัวนี้มี3ขานะครับใช้สาย3เส้น config ตัวเราสามารถใช้ ลูกศรเลื่อนขึ้นดูได้นะครับคำสั่งที่เรา พิมพ์ก่อนหน้านี้ นี้เราก็จะใช้คำสั่ง เลื่อนขึ้นมานะครับ fa 0/1 enter ได้เลยครับเลื่อนดูเพื่อไม่มีการเสียเวลานะครับ ปั๊บปั๊บ ลบได้เลย อันนี้จะเป็น 5.1 enter ลงไปคำสั่ง no shut เหมือนเดิม ก็ นี้เราก็จะมา fa 1นะครับ ลบไป fa 1/0 enter ลงไป แล้วก็ จะเป็น 4.1 นะครับ 4.1 และ4เลย enter ลงไป no shut enter ตัวนี้ยังไม่เป็นสีเขียวเพราะอะไร เพราะว่ามันต้อง config ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก่อนมันจะขึ้นสีเขียว อันนี้เรียบร้อยแล้วกล่าวได้เลย มา config router ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ n no ไปก่อน 1 enter en เป็น root นะครับ เราจะ config ใช้สั่ง config f enter in เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราจะมา af 10ก่อนเลยนะ fa fa 10 10 enter เลย แล้วก็ ใช้คำสั่ง IP แล้วก็ addr ตามด้วย ตัวนี้เลยนะครับ 192.168.4.2 192.168.4.2 แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ กดแท็บเลื่อนมา 255.255.255.0 Enter เลย ใช้คำสั่ง no shut Enter ไป ตอนนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นเพื่อให้ ไม่เสียดายนะครับ ตอนนี้เห็นไหมจะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ มันจะมา config ตัวนี้ สีแบบนี้นะครับ อะไรอีกนี่ ก้าวก่อนครับ ยังยากยังยาก ไม่ได้อีก เอาไงเอาไง ได้แล้ว เอามา config ต่อ FA 10 0 1 0 0ดิ 0 enter ไป เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น นี่เป็น 3.254 3.254 เลื่อนไป ใช้คำสั่ง no shut เลื่อนไป อันนี้มันจะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้มีปัญหาอีกแล้ว เราไปแก้ มาตัวนี้ก่อน FA 0 1เลื่อนขึ้นดูครับ ลบ1 enter ไป เป็น 6.1 6.1 6.1 enter ไปเลยนะครับ no shut enter ไป อันนี้ก็เรียบร้อยครับตอนนี้จะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ต่อมาตัวนี้เลย config ค่าตัวนี้เลย สุดท้าย n no shut n ก็ config 1เอาไม่ได้อีกโอ้มันเป็นยึดไป config t in เข้าไปเลยครับ af 0 fa 0ครับ0ไป ip addr ตามด้วย 192 192.168.5.2 ตามด้วย 255.255.255.0 enter ไป no shut enter ไปเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอันนี้เป็น10 10 config 10ก่อน926.2เลข6ได้ก็ลงไป no shut AFA 0 0/1 enter ไปเป็นจุด2 .254นะครับ ก็ตั้งเลย no shut เรียบร้อยอันนี้เรามีปัญหานะครับเดี๋ยวเราต้องแก้ ลบหน้าไปเลย ปัญหา โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยัง เชื่อมกันไม่สมบูรณ์เลยนะครับ เรายัง config ไม่เสร็จ ใช้ router int WR ลองดู WR สั่ง โอเค router เราใช้ config router ครับ config router config router read แล้วก็ ขึ้นมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ network ตามด้วย เราจะ config ตัวแรกแล้วก็ใส่ 192 192.168.1.0 ตัวนี้จะเป็นจุดศูนย์นะครับสุดท้าย enter มา เลือกเป็นเหมือนเดิมก็ได้ ตัวนี้จะเป็น5จะเป็น5.1เราก็ต้องเอาไปเลข5โอเคฟังเข้าไป ขึ้น นี้4.1เอา4มา เรียบร้อยครับ C U R โอเค ตัวนี้ก็เรียบร้อย มาตัวนี้บ้าง R C U R D ครับได้ครับ config เหมือนเดิม config router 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 RIP นะครับ พิมพ์มาให้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มาใส่ network เหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวแรก network ตามด้วย อันนี้เป็น 192.168.4 192.168.4.0 ใส่จุดศูนย์เดิมครับ ครับ มันเป็นจุดสาม มันจะไป ครับ 1.6ครับ เรียบร้อย UR ครับ แล้วตัวนี้นะครับตัวสุดท้าย นะครับ UR ปัง config router router RIP ใช้ network เหมือนเดิม ตามด้วย นี่ครับ192.168.5.0ครับเป็นจุดศูนย์เหมือนเดิม ลงไป เลื่อนขึ้น ที่เป็น6 6.6แล้วก็ ลงไป อันนี้จะเป็น2นะครับ 2เป้าเรียบร้อย UR โอเคครับ ตอนนี้ ก็ config เสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมา ทดลองการ ping นะครับการ วิ่งของข้อมูลนะครับ packet วิ่งผ่านแต่ละสายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเครื่องแรก ใช้ command ใช้คำสั่ง ping นะครับ ping ตามด้วย IP เครื่องที่จะมาครับ เครื่องนี้จะมาเครื่องนี้นะครับ 192.168 192.168.2.1 Enter บ้าง รอสักครู่นะครับเพราะว่ามันช้า โอเคครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าได้นะครับ ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง tracert เพื่อจะมองว่า packet มันวิ่งผ่าน ไปทาง router ตัวไหนบ้างนะครับ tracert ตามด้วย เลข 192.168.2.1 เป็นฟัง จะสังเกตนะครับ เรามาจากเครื่องนี้ มันจะมาผ่าน router ตัวนี้ครับ 192.168.1.254 ก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็จะวิ่งผ่านมา แล้วก็วิ่งผ่านมาเส้นทางนี้ แล้วมาเจอตรงนี้ 5.2 แล้วก็มาเส้นนี้มาที่เครื่องเลยนะครับ อันนี้จะมาเครื่องนี้ดูนะครับ คำสั่งเหมือนเดิม tracert ตามด้วย ดูตัวนี้นะครับ 192.168.3.1 เจ้าบ้าน เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าวิ่งผ่านมาเลข 192.168.1.254 มาปุ๊บลงมาเป็น 4.2 ผ่าน router ตัวนี้มาสายตัวนี้ แล้วก็ มาตรงนี้เลยนะครับ 3.1 เลย โอเคครับ สังเกตได้ว่า มันจะไม่วิ่งผ่านมาทางนี้นะครับ ว่า มันฉลาดนะครับ มันจะ วิ่งมาทางใกล้ที่สุดนะครับ ของ สาย ที่ผ่าน ถ้าเกิดว่า เส้น ใดเส้นขาดมันจะเป็นยังไง ข้อมูลการ จะปิงขาดมันจะวิ่งอ้อมนะครับ ถ้าเส้นนี้ขาดมันจะวิ่งอ้อมมานี้แล้วก็มาตัวนี้ มา router ตัวนี้แล้วก็มาค่อยมานี่ มันจะ ไม่นี่นะครับ มันจะวิ่งอ้อมได้ ถ้าตัวนี้ขาดมันก็ มานี่มันก็จะวิ่งอ้อมมานี่มันก็นี่นะครับ ผมจะลอง ตัดสาย ไฟเบอร์เส้นนี้ดูนะครับ แล้วก็จะ ปิงให้ดูนะครับ นี่เลยตัดออกเลย เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ เราถูกตัดออกแล้วนะครับ มันก็ขึ้นแบบนี้ ใช้คำสั่ง ping นะครับ ping ตามด้วย 192.168 192.168.3.1 enter ปัง จะช้านิดนึงนะครับ ก็จะวิ่งอ้อมมา ประมาณนี้ครับเราก็ใช้คำสั่ง มาดูที่ว่ามันจะวิ่งอ้อมยังไง tracert ตามด้วย 192.168 192.168.3.1 enter ปังนะครับ ดูครับว่า สาย ข้อมูลจะวิ่งผ่านมาเส้นนี้นะครับ แล้วก็มา152 192.18254 ตัวนี้ครับเราจะวิ่งมา 5.2 มาตัวนี้ 2 แล้วก็ 6.1 ครับ มันก็วิ่งมาตัวนี้ เพราะว่าสายตัวนี้ขาดจะไม่วิ่งครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมา 3.1 เลย ดูครับมันจะ ต่อให้สายมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ นี่เลย อ๋อ เรียบร้อย มันก็จะมา วิ่งอยู่เหมือนเดิม มันจะวิ่ง ใช้ตัวเดิมนะครับ tracert ก็ตามด้วยนี่เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ 192.168.31 192.168.3.1 สังเกตนะครับว่าใช้ตัวเดียวกันนะครับ มี 192.168.3.1 เหมือนเดิมครับ ตัวนี้มันจะวิ่งผ่านมา 52161 ตัวนี้มันจะวิ่งผ่านแค่นี้ครับ 5254 4.2 ก็ตัวนี้นะครับ มันจะมานี่เลย แล้วก็มา 3.1 ส่วนตัวนี้ก็มา 2.4 5.2 5.2 ก็คือตัวนี้นะครับ router ตัวนี้ แล้วก็อาจจะมา 6.1 ก็คือ router ตัวนี้ แล้วค่อยมา 3.1 ของตัวนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ